เขาจะลงทุก EP นะครับ บ่าย 3 โมงครึ่งทุกมื้ออยู่แล้วครับ แล้วก็
สวัสดีจ้า สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับ ช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย มาเลยเด้อ
ยังบ่ทันกินเหล้า ยังบ่ทันกินเหล้า
เฮ้ยครับ เฮ้ย พูดอะไรเนี่ย
ก็แห้ง
สบายดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง น้องมีนสาวลาวจ้า
บ่าวไทยไพศาลครับ สวัสดีวันจันทร์ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 แล้ว วันจันทร์ที่ 10 เดือนมีนาครับพี่น้อง มื้อวานบ่ได้ลงคลิปเนาะครับเนาะ เฮาจะลงคลิปยามเช้าวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ แล้วก็ช่วงยามแลงเฮาก็จะลงทุก EP นะครับ ช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ทุกวันนะครับ ขอให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ ซอยกำลังใจให้กับสาวลาวบ่าวไทยเนาะ วันอาทิตย์ยามเช้าอิหยังคือบ่ได้ลงคลิปยามเช้า อิหยังคือต้องลงคลิปสวัสดีพี่น้องแบบนี้ยามเช้า ได้แค่จันทร์ฮอดเสาร์ สาวลาวอธิบายเบิ่ง วันอาทิตย์อิหยังยามเช้าคือบ่ได้ลง
อธิบายไปเลย รอบนั้นนะ ก็วันอาทิตย์เฮาเป็นวันหยุดเฮาเนาะพี่น้องนะ แต่ก็อีกอย่างกล้องอิหยังอิหยังก็อยู่ข้างบนพี่น้อง บ่ได้สะดวกขึ้นมาถ่าย แล้วก็อีกอย่างสาวลาวอยากนอนตื่นสวยพร้อม วันหยุด ก็เลยบ่ได้ลุกมาถ่ายค่ะพี่น้อง วันหยุด วันอาทิตย์
ครับ เพราะว่าเฮาเองเฮาเฮ็ดงานจันทร์ฮอดเสาร์นะครับเนาะ วันอาทิตย์ก็หยุด สัปดาห์หนึ่งเฮ็ดงาน 6 มื้อครับ พัก 1 วันนะครับ คือวันอาทิตย์ แต่อีกอย่างหนึ่งวันอาทิตย์เนี่ย จริงๆแล้วเฮาก็ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้พี่น้องจำเจ หรือว่าในการรับชม อยากให้พี่น้องเนี่ยได้รับชมบรรยากาศหลายๆโมเมนต์ หลายๆมุมมองพี่น้อง วันอาทิตย์ก็เลยถือเป็นมื้อหนึ่งที่เฮาถือกล้องออกไปถ่ายข้างนอก ไปถ่าย ไปหั้นไปนี่ ไปเที่ยว หรือว่าไปทำกิจกรรมนอกบ้าน เฮาก็จะเอากล้องไปถ่าย
แม่นจ้ะ
ก็เลยกลายเป็น EP ต่างๆ พี่น้อง อีกหลายๆ EP ก็สิมาจากวันอาทิตย์แหละครับพี่น้อง อย่างมื้อวานเนี่ยเฮาก็ถ่ายได้ 4 EP กิจกรรมมื้อวานก็ถือว่า เบิดมื้อเบิดคืนครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนฮอดเที่ยงคืนในการไปถ่าย EP ต่างๆ นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามรับชม กดซับสไครบ์ช่องเฮาไว้ ซอยกำลังใจให้สาวลาวบ่าวไทยครับ เพราะว่าเฮาจะลงทุก EP นี่ครับ บ่าย 3 โมงครึ่งทุกมื้ออยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้เดินทางมาฮอด 100 EP แรกนะครับ 100 EP แรกในการที่เฮาตั้งเป้าไว้ ก็คือว่าเป็นการฝึกเว้า ฝึกคุย ฝึกถ่าย คุยกับพี่น้องนะครับ อยากรู้ว่าเวในการจะเดินไป ในการจะถ่าย เฮาสิถ่ายประมาณใด แล้วก็สิเสนองาน เสนอคอนเทนต์ให้พี่น้องได้รับชมประมาณใด ก็มีพี่น้องหลายๆ คนครับ มาคอมเมนต์ มาคอยบอก มาคอยสอน เกี่ยวกับไปถ่ายหม่องหั้นแหน่ กลับไปถ่ายวัดแหน่ กลับบ้านไปถ่ายแหน่ หรือว่าไปถ่ายชีวิตความเป็นอยู่ทางบ้านแหน่เนี่ย ก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ดีพี่น้อง และคอมเมนต์ที่พี่น้องให้กำลังใจมาตั้งแต่ EP แรกจนฮอดปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ฮอด EP ที่ 82 แล้วพี่น้อง 82 นะครับ เหลืออีกประมาณ 10 กว่า EP ก็สิครบ 100 EP แล้วก็ 100 EP แรกเนี่ย เฮาก็หวังไว้เนาะประมาณ 10,000 ซับสไครบ์นี่แหละพี่น้อง เพื่อหยัง ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้ลองไลฟ์สด เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็ทดลองไลฟ์สดไปก่อน อันนี้เป็นบางครั้งบางคราวแหละพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่าพี่น้องสิมีเวลาเบิ่งเวลาใด ตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงเนี่ย พี่น้องมีเวลาเบิ่งเวลาใด เฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็เฮ็ดเป็นวิดีโอ เอาวิดีโอมาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ว่าพี่น้องเบิ่งเวลาใด ก็ลองเฮ็ดมาคร่าวๆ แล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ตั้งใจไว้ว่า หลังจาก 10,000 ซับแรก เฮาก็สิมาลองมาเว้า มาคุยหน้ากล้องกับพี่น้องเบิ่ง แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮู้เด้พี่น้องว่า เวลาใดที่มันเหมาะสมในการไลฟ์สด แต่ว่าพี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้ลองไลฟ์สดเบิ่ง ก็มาลอง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งคร่าวๆ แล้วพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อ ให้กำลังใจ คอยสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนช่องเฮาได้นะครับ ในการหนึ่งแหละ ปักสินค้า <coughs> สนใจสินค้าคลิปใดของเฮา ก็สามารถซอยซื้อเป็นกำลังใจนะครับ บ่ว่าจะเป็นซื้อถุงเท้า ซื้อแปรงสีฟัน ซื้อพัดลม ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนแล้ว บ่าวไทยก็ปักสินค้าพัดลมไปพี่น้อง จั่งใดก็ คันพี่น้องสนใจสินค้าต่างๆ ก็ซอยเป็นกำลังใจนะครับ ซื้อไปไว้ใช้นะครับ เฮาช่องสาวลาวบ่าวไทยก็สิได้ค่าคอมมิชชั่นในการที่พี่น้องกดในช่องเฮา ฝากพี่น้องนำแน่ แล้วก็ช่องเฮาอยู่นี่ก็สามารถให้พี่น้องซอยสนับสนุน ซอยซัพพอร์ตได้ในการกดหัวใจนะครับ กดหัวใจเริ่มต้น 40 40 บาท ในการที่จะกดให้หัวใจช่องเฮาได้พี่น้อง และในช่องทางต่างๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น้องบีกับบ่าวไทยไพศาลเนี่ยเริ่มเฮ็ดช่องยูทูบมาครับ ที่จริงก็บ่ฮู้เด้ คันบ่เริ่มเฮ็ดมื้อนั้น คันบ่มีพี่น้องซัพพอร์ตมื้อนี้ ก็บ่ฮู้เลยว่าที่ยูทูบมีอะเนี่ย มันมีอีหยังแหน่ ก็บ่ฮู้อีหลีพี่น้อง บ่ฮู้อีหลี อันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่คอยซัพพอร์ตและเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าสู่ช่องทางต่างๆ ของยูทูบเนี่ย มันมีอีหยังซ่อนอยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มมีแนวส่วนต่างๆ ที่เฮาปักตะกร้าหรือว่าปักสินค้าไปพี่น้อง ขอฝากพี่น้องช่วยซัพพอร์ตนะครับ สาวลาวบ่าวไทยนะครับ เฮาไปของสิละ สาวลาว ช่วงท้ายแล้วมีหยังปิดคลิปเนี่ย มื้อนี้วันจันทร์พร้อม วันเฮ็ดงานมื้อแรก ฝากพี่น้องเนี่ย
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์หยังก็ได้จ้า แค่นี้
สวัสดีพี่คำผานนำด้วยครับเด้อ ช่วงนี้พี่คำผาน พี่คำผานน่าจะบ่ค่อยว่าง มันหน้าฮ้อนพร้อม บ่ฮู้ว่ากิจกรรมช่วงหน้าฮ้อนเนี่ย
แม่น
ต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพฯ เฮาเนี่ย เฮ็ดอีหยังแหน่ ช่วงนี้คอมเมนต์ก็บ่ค่อยมีเพราะวันไหนพี่น้อง
คอมเมนต์ยอดวิวก็
ยอดวิวก็บ่ค่อย บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ค่อยๆ เฮ็ดไป
จ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ จ้า สวัสดีพี่น้อง ยามเช้า
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ